ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้PinKung Channel อยู่กับครับ Hardcore part ที่สิบสองแล้วนะครับ ช่วงนี้อัด Minecraft Hardcore รัวๆไม่รู้ทำไมนะ โอเครอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ สิบสองจังอืม โอเค สิบสองจังนะ มาทำบ้านกันต่อเลยครับอืม อืม อืมโอเคทำบ้านต่อ อืมโอ้ อืม ครับครับครับน่ะโอเค อืม เจ็บคอก็ยังไม่หายนะ อืมโอเค ปูหลังคา ดูอ่า บล็อก บางบางทีก็มีหนัง หนังแซ่นะครับ เปิดหนังดูไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะก็ถอด อ่านนะ หนังมันหนุกจริงอะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ดีก็ช่างมันเถอะครับ อืมพอเกิดโอ้ ถ้าถ้าคุณรู้อยู่จะช่วยได้มากเลยครับเพราะว่า แหมซอมบี้แถวนี้มันเถื่อน มันอยู่ไม่ได้นะครับ สักครู่นะครับ อืมกลับมากันสอง อืม กินขนมเพิ่มพลัง สุดยอดไปเลยครับ อืม ให้เดานะ ไม้ไม่น่าจะพอ ไม่เป็นไร ขอปูหลังคาเสร็จก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ โจะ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 อืม อืม เสียงซอมบี้มันจากไหนวะ สักพักโผล่มาด้านหลังจ๊ะเอ๋อืม โอเค ไม้ห้าอัน อืม ไปได้อยู่อ่ะ อืม ไม่น่าจะพอนะเนี่ย ไม่น่าจะพอจริงๆด้วย ไม่เป็นไรงั้นเรา แค่ไหนเอาแค่นี้แล้วกัน อืม เสียงเพียบเลย อืม อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ อืม ทำไมคนผ่านแถวนี้เยอะจังจังเลยเนาะคุณ ป่านนี้นึกว่าเรามาคุยกันหน้าบ้านนี่โอ้เนาะ อืม ก็ยังไม่เลิกคุย อืม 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 อืมหืม สกือลิตเติ้ล อืม เฮ้ย เอาแค่ถึงตรงนี้ก็ได้อยู่นะ สักครู่นะครับ อ่ะ ของคืนทำต่อ ได้ครับ อืม ไม่มีใคร อืม ซอมบี้แถวนี้มันเยอะจริงๆ ผู้ใดครับ อืม ไม่ตอบด้วย เป็นไรนะ ถ้าเกิดเขาไม่ตอบเราก็ปล่อยเขาไปก็ได้ อืม อืม โอเค ฮึบฮึบฮึบกลับบ้าน เกียร์มา โอ้โห ขอบคุณมากครับ สเกลตันช่วยส่งแรงครับ วันนี้ครับเกียร์หมานอน อืม ใครครับ ถามไม่ตอบนะ อ่า นี้มาทำอะไรดีวะ ไม้เหลือ อ่า โอเค มาแต่ง แต่งภายในบ้านแล้วกัน ช่วยตอบด้วยครับ ไป อืม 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 ตรงนี้เอาเป็นห้องนอนดีไหมวะ อืม ไม่ดีมั้ง อืม หืม ผู้ใดวะเนี่ย อืม อาหารเพิ่มพลังช่วยเราได้จริงๆ จะแอบทำไม จะพูดก็พูดครับ อืม ไม่ ไม่พูดแล้วงั้นเราทับแบนเลยนะ
โอ้ย กว่าจะพูดได้ กว่าจะพูดได้ กูนี่นั่งโง่ตั้งนาน
เขาดูมาเขาอัดมากี่นาทีแล้ว
กระต่ายน้อย เฮ้ยกระต่ายกูออกอ่ะ
ใช่เหรอ บันนี่
เดี๋ยวไปล่อกระต่ายเฮ้ยไอ้เหี้ย อ้าวมะนาวมึง
ฮะ ก็มันออกมาแล้วอ่ะขวัญมันจะฆ่าเอ้ยขวัญมันจะกลับไปได้อีกนาน
มึงฆ่าบันนี่ให้กู ออกมาสองตัวเลย นี่ใครเนี่ย โนเนมเหรอ เขาอยู่กับเธอฉันไม่ได้เพลง
จะฆ่ามะนาวแล้วเหรอ
มาทำไม
ทำบ้านอยู่
สวัสดีครับมะนาว เฮ้ยอยากได้ไข่จากมะนาว
ไข่มะนาว <laughs> อืม
ไปเอาไข่จากมะนาวดีกว่า อยากได้ไข่จากมะนาวจังเลย มะนาวขอไข่หน่อยสิ ขอไข่หน่อย อีได้ไข่มะนาวแล้ว
โอ้ มายิ่งพูดมันยิ่งติดเรทยังไงก็ไม่รู้ คนจังหวะนี้เขากำลังทำบ้านอยู่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าออกอย่าออกเอง มาเนี่ยกระต่ายหลงมาตัวแล้ว
นะ เวิร์กช่วยไปหาทรายมาให้หน่อยดิ
แป๊บเดี๋ยวไปหาให้ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
อืม
กำลังขโมยไข่มะนาวอยู่
อืมขโมยเลยนะ
ขโมยไข่มะนาว
อืม
เฮ้ยได้ไข่มะนาวมาแล้ว
อืม
รอแป๊บหนึ่ง เขาอยู่กับฉันมาตั้งแต่ทำดูเข้มแข็งอ่อนแอก็ไม่สำคัญ
เอามาตอนไหนล่ะเนี่ย อืม อาหารเพิ่มพลังสุดยอดไปเลย
อ้ออ้ออ้อแหลกแหลก เฮ้ยเสียงอะไรแม่ง มาจากไหนวะ เสียงมาจากไหน
อืมจะไปรู้ไหมล่ะ
เสียงแม่งเหมือนอยู่ใต้บ้านเลยอะ
ก็เชียร์เลยครับคุณเป็นองครักษ์อะ
บ้านเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังไม่เสร็จดี
เอา shovel มาเอา shovel มาให้กู
อ่าคลิปนี้นี่พูดคำหยาบใหญ่ เวิร์กโรงเรียนเวิร์กไม่ไม่ไม่ได้อันนี้เหรอห้ามให้คนเป็นแฟนกันเหรอ
โรงเรียนเองห้ามปะ
อืม จะบอกว่าโรงเรียนมี
เรียนเรา
อยากอยากจะถามว่าโรงเรียนเขามีกฎหรือเปล่าเออ
โรงเรียนเราอ่ะไม่ห้ามแต่ครูเราอ่ะห้ามแต่ครูเรารู้แล้วครูเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
แค่บอกว่า อืม อยู่กันดีๆ ใช่ไหม
แค่บอกว่าพากันเรียนไม่ได้พากันหนีเรียน
อืมอ่าหนีหนีเรียนไปไหนอะ
ไปเที่ยวไง
เหรอ
ไปมีเซ็กมั้งไอ้ห่า
อ้าว แล้วเขาเขาก็ไม่รู้จริงๆอ่ะ แล้วก็ไปแบบไปเล่นเกมโดดเรียนอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้ว
สวถ้าถ้าเราไปอยู่สวเราจะโดดเรียน
เขาจะ อ่ะก็เขาก็กระโดดทุกวันน่ะ
โดดไปไหน
กระโดดหยอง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 ไง
โดดไปไหนวะ
กระโดดหยองหยองไงเว้ย
เราก็โดดทุกวันตอนอยู่โรงเรียนอะ
กระโดดหยองหยองอะ
ไอ้เหี้ยเพลงมันดัง
เพลงอะไรอ่ะ
ปิดไม่เลย เอาบาเดเอาบาเดเอาบาเดโอ้โหได้ไม้ฟรีมาตั้งยี่สิบสามอัน
อืม
One two three four five I love you
นะ
six seven eight nine I love you
เวิร์กขอไม้หน่อยดิเวิร์ก
Everything and nine I love you
เวิร์กมีเวิร์กไม่มีไม้ให้เราใช่ไหม
Oh what die Oh oh what die มีทำไม you
เออ
One two three four
เอง ขุดอันนี้ขุดทรายเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ ในเตาเผาในบ้านเลย
five I love you six seven eight nine I love อ้าเปิดไม่ได้ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย A B
ใส่โคหรือยังอ่ะ
ยังไม่มีโคอะ
มีแต่กระบือใช่ไหม ยังไม่ได้ใส่เลย เตรียมไว้ก่อน โอเคใส่โคร เว็บมีไม้ไหม เราต้องการจะมาทำทอช
เอาเอาดิไอ้สัตว์ไม่เอาอีก
ก็เอามาให้เขาที่ ไม่ต้องละได้ละ
เอาไอ้สัตว์
ชัก ชักช้า
แล้วคนบ้าอะไรชักเร็ว
หืม
ซอมบี้เสียงมันมาจากไหนวะเนี่ยอยากรู้
ก็นี่มันจะตอนกลางคืนแล้วเนี่ย
ไม่มันมาจากใต้บ้านมึงอะ
มันเป็นบ้านอาถรรพ์ เวิร์กเวิร์กได้ดูหมอผีไซเบอร์ป่ะ
ดู
หาเนาะแม่ง
อืม
อะไรวะคาถาสี่ธาตุใช้ได้เออวันละครั้งหรือเปล่าวะ
เออ
แม่งได้ได้วันละครั้ง สมมติเรา
ฟาร์มคีป
ฟาร์มคีปจะไปเล่นโดต้าเหรอ
ฟาร์มคีป ฟาร์มคีปแป๊บหนึ่งเอ้ย what the fuck
เสร็จนี่โดต้าสตาร์ไหมเวิร์ก
Holy shit man motherfucker เอาดิอยากไม่อยากเล่นตัวเก่าแล้วตัวที่มันเปลี่ยนได้สองสายอะอยากเล่นตัวอื่น
ผมบอกอยากเจอกันมานานแล้วอ่ะ
อยากเล่นจังนอส
ช่างกันดอส แหมเล่นแต่สายเถื่อนนะครับ
บ้านกูยังไม่เสร็จเลย
เชอะ
เอ็งมีการบ้านกี่วิชาวะเนี่ย
อืม
ของเรามีสี่วิชา
ของเขาเหรอก็ไม่ไม่เยอะเพราะเพราะมันเป็นห้องห้องไม่ต้องเอ๊ะห้องเนี้ยคือ คือห้องไอเรียนดีเอ้ยเรียนเก่งๆเนี่ยไม่ต้องรีบทำการบ้านอ่ะ
มา
เอ้า หยิไม่งั้นก็ไม่มีเวลาพักสิครับ
แล้วมึงทำการบ้านในคาบใช่ไหม
อืมตอนในคาบบ้านเดี๋ยวเสร็จนี่ก็เล่นโดตาก็ทำกันบ้านไปด้วยเป็นไงเทพซ่าบอกเลย
คุยเลยคุยเลย
โอ้ยคำหยาบมาเต็มเลยนะเดี๋ยวนี้
คุย
อืมตัวข้างๆเขาเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องดีแล้วแหละ
เนี่ย
เอ้ยอย่ามาระเบิดด้านบ้าน
เอ้ย
<sighs>
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ฮ่าย
เฮ้ย
เสริมเสริมหิน
เสริม เสริมอะไรนะ
เสริมหิน
หิน
อืมหิน
หินเคยเห็นหินนะ
อืม แล้วเคยเห็นเอ่อคำว่า บี เอ เอ็น ไหมล่ะ
ไม่เคย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นว่าเนี่ยแหละ
เคยเห็นคำว่า not, not playing Dota ปะล่ะ
อืมแล้วโต๊ะคนาบหายไปกับตา ฮะ ซ่อมด้วยนะอันนั้นเองทำอ่ะ
กูไม่ได้ทำ
เออ
กูยืนแหลกอยู่ดีมันก็ระเบิดเลย นี่แต่งแต่งเป็นทางทางเดินไปเลย อืมเฟี้ยวดิ เฮ้ย สวยชิบหายเลย
อะไรอ่ะ
คลิป creeper แม่งระเบิดทาง ก็สวยเลย มึงนี่ก็ตามกูจังเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
อืม ด่ากูอีกฮะ
ว่า
ไอไอไอเหี้ย
อย่าเอามา
ไอเหี้ย
อย่าเอาหัวมาบังสิ
กูมาเข้าเลยโดดเข้าไม่ทัน จะใครรวยจะใครรวย
อืม
ใครรวย ใครรวย
เอ้ย ซอมบี้อืมอืมรู้จักไหม Berserk อะรู้จักไหม
Holy shit ไปทำฟาร์มก่อนเอ้ย เจอ โอ้โห
มาเป็นโรงเวิร์กอย่าให้มันระเบิดแถวบ้านแล้วกัน
โอ้ โห โอ้โหอ่ะ Holy shit man Holy shit man motherfucker มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาทันอย่าเพิ่งยิงแต่เพิ่งทำอะไรมันเว้ย เราพาเพื่อนมารู้จัก
ไม่เอาอะเพื่อน
โอ้ยโคตรโหดเลยอะขึ้นมา ขึ้นมาดิ อ่ะ ถอยก่อนเลย อ่ะ ขึ้นมา เออ ขึ้นมา ขึ้นมา
เออไปนอนก่อนไหม
เดี๋ยวเพิ่งนอนนะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ขึ้นมาดิ ไอ้เหี้ยยิงกูจังเลย จากใครรู้จากใครรู้เว้ย นี่นี่ตามมาตามมา ทานทันมานี่เร็ว ทันดูนี่ดิทัน
อืม
โคตรโหดอะทัน
อ๋อ
ทันอยู่ไหนอะ
เห็นแล้วแหละ
golden golden ชุด golden อะ
อืม
โอ้จะตายแล้ว โอ้ Holy shit โอ้จะตายแล้ว
ขอให้ตายช้า
โอ้กูจะตายห่าแล้ว ภารกิจก็คือห้ามตายซึ่งกู โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทันทันกูจะตายแล้วทัน
ๆก็หนีเข้าบ้านสิ
ข้ามข้ามข้าม โอ้โหเลือดดีเจนเลือดดีเจน
อ่ะ เนี่ยติดกระจกอัดหน้าซอมบี้
ทันตีกูอีกทีนึง
สักครู่นะเดี๋ยวโอเคครับกลับมากันต่อนะเอา เมื่อกี้
เมื่อกี้ใครพูดวะ
อ่าเมื่อกี้ติดธุระนิดหน่อย
อะไรเปิดสองอย่างสามอย่างอะ
อืมนะ
ไปทำฟาร์มแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
อืม
อาหารเราจะหมดแล้ว
ดินติดท็อตในบ้าน
Skeleton bug หัวกล้วยมากเลยอะ
รักเลย
bug เดินจมดิน อ้าอ้า อ้า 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 เฮ้ยนุกนุกนุก ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยนี่
เฮ้ยเขาคาดว่าเขาเขาคงจะไม่ได้เล่นเล่นโดตาต่อแล้วแหละ
ทำไมอะ
เดี๋ยวเขาก็จะไปแล้วเนี่ย
แล้วแต่มึง
อืมจบคลิปกันเลยไหม
กูยังไม่ทันทำอาหารเลย
เพราะกลับไม่เขาเขาอัดมานานแล้วนะ
เออจบก็จบแต่เพิ่งปิดเซิร์ฟขอทำอาหารก่อน โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบกันไปเลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์
อืม
ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถ้าชอบมากกด sub นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบมากถึงมากที่สุดนั้นนะครับกดแชร์เพื่อนคุณดูนะเพื่อนคุณจะได้ดูสิ่งที่คุณได้เห็นนะครับบ๊ายบาย